สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารจานเดียวค่ะพี่น้อง เป็นผัดซีอิ๊วค่ะ จานหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง และอีกจานหนึ่งก็จะเป็นราดหน้าค่ะพี่น้อง แบบว่าฮักพี่เสียดายน้องค่ะพี่น้อง อยากกินทั้งสองอย่างค่ะ ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดทั้งสองค่ะ <laughs> นี่จ้ะ ก็จะมีเส้นใหญ่ค่ะพี่น้อง เส้นใหญ่นุ่มๆ ค่ะ ก็อันนี้สำหรับเฮ็ดราดหน้าเด้อค่ะ เห็ดฟาง กุ้งสดค่ะพี่น้อง ม่วนนี้ก็เฮ็ดผัดซีอิ๊วค่ะ มาจ้ะ เฮามาลงมือเฮ็ดผัดซีอิ๊วกันก่อนเลยจ้า ผัดซีอิ๊วนี่หนูก็เฮ็ดตามสไตล์ของหนูคือเก่าค่ะพี่น้อง ก็สิบ่มีว่าใส่หยังก่อนหน้าหลังค่ะ ก็ใส่ไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วการปรุงการหยังก็แล้วแต่เฮาค่ะ ชอบ ของหนูนี่สหวานเค็มนิดๆ ค่ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวเฮามาผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดซีอิ๊วหนูค่ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดราดหน้ากันต่อเลยจ้า ราดหน้ากะวิธีของหนูก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้กระเทียมใหม่ <laughs> เดี๋ยวหนูจะต้มน้ำหมูนี่ค่ะ ให้มันสุกก่อนนะคะพี่น้อง แล้วหนูค่อยจะมาปรุงให้เบิ่งค่ะ ก็เฮ็ดตามสไตล์ของหนูคือเก่าละค่ะพี่น้อง มาจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดจักคราวก่อนจ้า พอเดือดแล้วหนูก็จะใส่ผัก ใส่แครอท ใส่เห็ดลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แล้วที่หนูปรุงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผงปรุงรสฟ้าไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย แค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาละลายแป้งต่อเลยค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง เส้นใหญ่ราดหน้า เดี๋ยวเรามาใส่จานกินกันเลยค่ะที่นี่ค่ะ แล้วละจ้าพี่น้อง ผัดซีอิ๊วกับราดหน้าค่ะพี่น้อง จะกินอย่างใดอย่างหนึ่งก็คิดอยากทั้งสองอย่างค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดทั้งสองเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งผัดซีอิ๊วก่อนจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เส้นใหญ่เหนียวนุ่มค่ะ หอมกลิ่นกระทะไหม้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กว่าจะได้เฮ็ดราดหน้าแล้วก็เริ่มหายฮ้อนแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่ว่าหนูสิบ่ใส่พริกไทยเด้อค่ะพี่น้อง บ่มักค่ะ หนูว่ามันเหม็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ไข่ใส่หมู เส้นเหนียวนุ่มแซ่บๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ราดหน้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆค่ะ ใส่กุ้งสามสี่โตค่ะพี่น้อง ใส่ผักใส่เห็ดแครอทค่ะ น้ำซุปแซ่บกลมกล่อมค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาก็จะเพิ่มความแซ่บโดยการเติมพริกน้ำส้มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมักไว้ดองไว้ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็พริกป่นใส่ลงไปค่ะพี่น้อง มาจ้า มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง ผัดซีอิ๊วค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกับเส้นใหญ่ราดหน้าค่ะพี่น้อง กินทั้งสองเลยจ้า มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ